สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือน มิถุนายน 2565 นะคะ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ วันที่ในการแบ่งราศีดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ส่วนใครที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ NHOINA หน่อยแน่ค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะคะ ใบแรกที่คุณได้ The Moon นะคะ แต่ว่า The Moon ตรงนี้นะคะ เป็น The Moon ที่ดูเต็มไปด้วยความหวังนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวของคุณเอง มีความคิดฝัน มีความหวังอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่เป็นมันอยู่ในใจอ่ะ ความในใจของคุณก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะยังไม่อยากบอกให้ใครรู้เท่าไหร่ ได้แต่คิดฝันคิดหวังนะคะว่าอยากที่จะทำให้มันเป็นจริงนะคะ ไพ่ใบที่2คุณได้ไพ่ของ Fish นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า เรื่องของสินค้าบริการงานของคุณเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ขาขึ้นนะน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ น้ำมาปลาให้รีบจับ <laughs> น้ำมาพาปลามาด้วยให้รีบจับ เป็นโอกาสเป็นขาขึ้นของชาวพฤษภแล้วนะคะ มีไพ่ของ Ring โอ้โห แหวนรูปหัวใจมาขนาดนี้นะคะ ความรักต้องมาแล้ว ใครที่เป็นคู่กัน ความรักกำลังจะสุกงอม กำลังจะมีการมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะคะ ซื้อแหวนมั่นกันแล้ว ซื้อแหวนแต่งงานกันแล้ว หรือคุณจะได้โชคลาภจากคนรักก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานของคุณจากไพ่ทาโร่นะคะ ที่เป็น ทาโร่เซนนะคะ ตรงนี้เป็นแนวปรัชญานิดนึง ดูพลังงานของคุณนะคะ จากไพ่ชุดนี้กันดีกว่า ใบแรกคุณได้ Healing นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังเข้ารูปเข้ารอยมากๆนะคะ อะไรบางอย่างที่เคยเจ็บป่วยนะคะ ก็กำลังจะหายไข้ กำลัง กลับมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครที่เคยติดโควิดกำลังหายดีแล้วนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้เป็นอะไรเท่าไหร่ แค่พักผ่อนก็หายนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาใครที่อกหักจะมีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณก็ได้นะคะ ทุกอย่างกำลังเหมือนกับว่ากลับเข้าสู่สถานการณ์ที่ดีกว่าเดิมนะ ใครที่เคยเจอปัญหาอะไรที่ไม่ดีมานะคะ อ๋อคุณได้ไพ่ของ The World We are the World นะคะ จากพฤษภคุณได้บ่อยมากเลยกับไพ่ The World นะคะ จะรู้สึกว่า อาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างข่าวดีจากแดนไกลนะคะ คนรักของคุณอยู่แดนไกลหรือเปล่า หรือมีข่าวดีได้ทุนการศึกษา มีโอกาสได้ไปเรียนต่อไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือเป็นงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศกำลังแบบได้ผลดีมากๆเลยนะคะ มีไพ่ของ trust นะคะ เหมือนกับว่า คุณกำลังได้รับ ความไว้วางใจจากใครสักคนหนึ่งอะนะคะ ที่ทำให้คุณเหมือนกับว่ามีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนกับมันถูกโยนขึ้นไปจนในมุมมองที่มันแบบสูงขึ้นในมุมมองที่มันดีกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพฤษภคุณกำลังรับโอกาสดีๆตรงนี้ไว้ แล้วก็กำลังทะยานไปกับโอกาสดีๆที่เข้ามาหาคุณตรงนี้ แล้วก็ทำให้คนที่เขาไว้วางใจคุณเนี่ยนะคะ ได้ ไม่ผิดหวังในตัวคุณ ได้ชื่นชมกับผลงานที่คุณจะทำให้มันสำเร็จนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันจากพลังงานของไพ่ทาโร่กันด้วยนะคะ ดูพลังงานจากไพ่ทาโร่ วันนี้จะใช้ชุดB ไม่ใช่ before after tarot นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะตรงนี้นะคะ เรื่องราวของชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายน มีไพ่ของ5เหรียญนะคะ แล้วก็ The Star Chariot ค่ะ แล้วก็6ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของ3เหรียญค่ะ โอเคเลย พอดี 5 ใบ 10 ถ้วยค่ะ โอ้โห เห็นไหมความรักดีงาม มีไพ่ของ9ถ้วยนะคะ 4ไม้เท้าค่ะ โอ้ไพ่ดีมากเลย แล้วก็เมจิกเชียนนะคะ แล้วก็6ถ้วย โอ้ยทำไมไพ่ดีจังเลยนะคะ เหมือนกับว่าโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ความรักทำไมดูดีจังเลย ตอนนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับชาวพฤษภได้ทั้งหมด 100% นะคะ นั้นใช้วิจารณญาณด้วย ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ของ 5 เหรียญ แต่ว่า 5 เหรียญเนี่ยมาพร้อมกับ The Star แล้วข้างล่างเป็น 10 ถ้วยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ถ้าเป็นเรื่องงานนะคะ สิ่งที่คุณเคยร้องขอโอกาสหรืออะไรบางอย่างตรงเนี้ยนะคะ ในช่วงเวลานี้มันจะมีคนให้โอกาสคุณ แล้วคุณจะทำมันได้สำเร็จด้วยนะคะ สิ่งที่คุณเคยร้องขอโอกาส เคยพยายามที่จะฝ่าฟันทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นความฝันที่เป็นความต้องการของคุณนะคะ คุณจะได้รับโอกาสให้ทำจนสำเร็จ แล้วก็อาจจะได้รับการ ยอมรับการโด่งดังการมีชื่อเสียงในผลงานของคุณก็ได้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ ไปทำงานไปค้าขายนะคะ หรือบางคนไปเพื่อติดต่อลูกค้าอะไรบางอย่าง แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ของ 6 ดาบการเดินทางเหมือนกัน แล้วก็มีไพ่ของ 3 เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะ อาจจะมีการขยับขยายได้รับความไว้วางใจ มีฐานลูกค้าที่มากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้ บางคนอาจจะเริ่มต้นทำ SME เล็กๆอะนะคะ เห็นไหม 5 เหรียญนะ SME เล็กๆที่ตอนแรกพยายามไปเสนอขาย พยายามไปอะไรมากมายนะคะ แต่เหมือนกับตอนนี้คุณไม่ต้องพยายามแล้ว เพราะว่า สินค้า หรือสิ่งที่คุณทำอยู่มันมีคุณภาพมากๆ คุณได้รับการยอมรับนะคะ หรือมีการ go inter ไปต่างประเทศไปได้ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปขายออนไลน์ส่งออกไปต่างประเทศแล้วได้เงินเข้ามาเยอะแยะก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นบางคนทำอะไรเดียทำน้ำปลาร้าใช่ไหมคะ ตอนแรกอาจจะขายแค่ในร้านค้าในอะไรบางอย่าง แล้วตอนนี้มีการทำผลิตภัณฑ์ทำอะไรบางอย่าง มีโรงงานมีอะไรบางอย่างใหญ่โตจนส่งไปขายเมืองนอกเมืองนาก็ได้นะ ตอนนี้แบบเป็นเศรษฐีคนใหม่แล้วก็ได้นะคะ ชาวพฤษภนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนกับมีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินแล้ว อาจจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของครอบครัวถึงเวลาที่จะได้มั่นหมายแต่งงานได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้วสำหรับคนที่รักกันมานานนะตอนนี้นะคะ หรือ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติเลยก็ได้นะคะ เพราะมีทั้ง Chariot มีทั้ง Magician แล้วก็6ถ้วยเป็นความรักที่เหมือนกับว่า คุ้นเคยกันมานาน รู้จักกันมานาน เหมือนผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะสำหรับความรักของชาวพฤษภตรงนี้นะ อาจารย์รู้สึกว่าคนที่มีคู่มีเกณฑ์ได้ลงเอย มีเกณฑ์ได้สมหวังต่อกันนะคะ หรือ ปัญหาอะไรต่างๆที่คุณสองคนเนี่ยได้พยายามฟันฝ่าอุปสรรคมาตอนนี้มันสำเร็จแล้ว มันถึงเวลาที่จะได้มามั่นหมายแต่งงานเป็นคู่กัน ทุกอย่างพร้อมแล้วสร้างชีวิตใหม่ได้แล้ว <laughs> นะคะ ส่วนในเรื่องของ การงานนะคะ การงานมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอุ้ย การงานของชาวพฤษภนะคะ มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำอาจารย์รู้สึกว่าอาจจะมีโอกาสนะคะทำอะไรบางอย่างสำเร็จนะคะทำยอดขายสำเร็จจะทำอะไรบางอย่างที่มันปังมากๆด้วยนะคะในเดือนนี้ มีไพ่ของ2ดาบขึ้นมานะคะ2ถ้วย แล้วก็มีไพ่ของ5ถ้วย มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องทำงานอะไรบางอย่างที่ได้รับมอบหมายนะคะ หรือทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจเลยนะคะ เป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะทำตอนแรกแล้วแบบมันไม่ใช่ มันไม่รู้จะไปต่อยังไง มันอาจจะไม่สำเร็จ มันอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง แต่ว่าเหมือนอาจจะมีทีมงาน มีเจ้านาย มีเพื่อนร่วมงานที่คอยให้กำลังใจคุณนะคะ ให้คุณได้กลับมาทำใหม่อีกครั้ง แล้วครั้งเนี้ยคุณทำมันได้สำเร็จนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ อาจจะทำสำเร็จได้รับยอดขายได้รับอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วมันปังมากๆนะคะ เพราะนั้นในเรื่องงานของคุณอาจารย์รู้สึกว่า อย่าเขาเรียกว่าอย่าประเมินคุณค่าของตัวเองต่ำเกินไปนะคะ ขอให้พยายามก่อนนะคะ แล้วมันจะมีทางที่ทำให้คุณเนี่ย คิดหาทางออกแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับงานจนสำเร็จได้ เพราะว่าในเดือนนี้คุณเป็นไพ่ของเมจิกเชียนนะคะ ถ้ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณ9ถ้วย4ไม้เท้าตรงนี้ ขอให้คุณรับงานตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าคุณจะทำมันได้สำเร็จ แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงทำให้คนอื่นเนี่ยยอมรับในความสามารถของคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ เรื่องงานมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม มีไพ่ของอัศวินถ้วยนะคะ มีไพ่ของราชินีถ้วย อาจารย์รู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวพฤษภคุณจะมีเพื่อนร่วมงานหรือมีผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คอยช่วยเหลือ คอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษาคุณนะ เนี่ย เพราะว่าอะไรบางอย่างที่มันยากๆเกินความสามารถของคุณ เหมือนทุกคนเห็นใจ ทุกคนแบบคอยส่งกำลังใจให้คุณนะคะ ไม่อยากให้คุณเครียด เพราะนั้น ถ้าคุณทำสำเร็จอะนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ หัวหน้าให้ความสำคัญหัวหน้ายอมรับนะคะ Emperor ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูซิตรงนี้ใครที่ตกงานนะจะรู้สึกว่ามีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่แล้วนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การไปเริ่มต้นงานใหม่ในที่ โยกย้ายที่อยู่ไปเลยก็ได้นะคะในที่ไกลๆเลยก็ได้หรือบางคนทำงานกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะสี่ไม้เท้า Magician แล้วก็ Chariot ตรงนี้หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่างกับครอบครัวก็ได้นะคะหรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่กับบ้านนะคะตัวคุณเป็นคนทำตัวคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นอะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้แล้วคุณรู้สึก happy กับมันเพราะว่า เหมือนคุณได้มีเวลาอยู่กับลูกๆอยู่กับครอบครัวนะคะหรืออยู่กับพ่อแม่อยู่กับคนที่คุณรักนะคะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานหรืออะไรบางอย่างนะคะเพื่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความเหมาะสมลงตัวมากขึ้นนะคะ นั่นการงานการเงินก็ถือว่าเข้ามาดีนะตรงนี้นะคะหลังจากที่ แก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะสามเหรียญตรงนี้นะคะมีเงินเข้ามาแล้วก็ ทำให้แบบ มีความมั่นคงนะคะในฐานะเศรษฐกิจในครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ10ถ้วยดูเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากเลย เดี๋ยวมาดูกันต่อกับเรื่องของความรักนะคะความรักคนมีคู่ดีแล้วนะคะนั้นเดี๋ยวมาดูคนโสดกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ขอดูคนโสดก่อนนะคะชาวพฤษภ คนโสดราชินีไม้เท้านะคะคนโสดทำแต่งงานใช่ไหม แล้วก็มีพลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอุ๊ยคุณได้ The Star ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ The Star นะคะพลังงานชาวธาตุไฟ มีไพ่ของ Tower นะคะ ราชินีเหรียญ พลังงานชาวลัคนาราศี มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็5ดาบ เหมือนกับคนโสดนะคะคุณกำลังจะเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณก็ได้นะเหมือนกับคุณน่ะเคยมีปัญหาเรื่องราวของความรักมาความรักของคุณ Tower เพิ่งจบลงไปก็ได้ จบลงไปกับ อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะตรงนี้นะคะเหมือนคุณกับเขาอาจจะเข้ากันไม่ได้เขาอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีเลิศหรูแต่งตัวดีเป็นคนที่เหมือนกับว่ารสนิยมสูงมากๆนะคะจนคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่เหมาะกับเขา คุณอาจจะเหมาะกับคนที่เหมือนกับเข้าใจคุณลุยๆเหมือนคุณก็ได้นะเนี่ยราชินีไม้เท้าแล้วก็ The Star ที่เข้ามาคนที่คุยกันได้ทุกเรื่องคนที่เหมือนกับอาจจะมีความติดดินเป็นกันเองนะคะไปไหนไปกันอะไรได้หมดนะคะหรือเป็นคนที่อยากแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกมีอะไรร่วมกัน นะคะ มีไพ่ของ5เหรียญ มีไพ่ของ6ถ้วยนะคะ คนโสดนะคะ แต่เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณก็อาจจะเข้ามาด้วยนะ ตรงนี้นะคะ คนรักเก่าอาจจะเข้ามางอนง้อขอคืนดีกับคุณก็ได้นะคะ แล้วเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณก็เหมือนกับยังมีความผูกพันกับเขาอยู่เหมือนกันนะ ยังอาจจะตัดใจจากเขาไม่ขาดนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องราววุ่นๆนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณเริ่มมีคนใหม่เข้ามา คนเก่าก็กลับมานะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่า judgment ตรงนี้นะคะ Tower ที่เกิดขึ้นมันอาจจะจบลงไปแล้วนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณต้องไปต่อดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณกลับไปคืนดีกันนะคะ อาจจะเจอกับนิสัยแบบเดิม ปัญหาแบบเดิมนะคะ 5 ดาบที่คุณไม่อยากกลับไปเจ็บปวดกับมันอีกแล้วนะ เสียเลือดเสียเนื้อไปเยอะนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ คนที่คุณรู้สึกว่าเข้ามาแล้ว มันทำให้คุณมีความรู้สึกที่มั่นคงกับความรัก อยากที่จะสร้างครอบครัวสร้างอะไรร่วมกันนะคะ มากกว่าความรักที่มันอาจจะดูฉาบฉวยนะ เหมือนตอนแรกคุณอาจจะเจอกับคนที่แบบหน้าตาดีหล่อสวยมากๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างครอบครัวระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็เลยขอเลือกคนที่แบบไลฟ์สไตล์ที่มันไปกันได้ <laughs> นะคะ ไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อมากเกินไปนะคะ ขอให้รักจริง รักจริงหวังแต่ง มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำเข้ามา เป็นคนที่อายุอ่อนหรือมากกว่าคุณนะคะ เยอะๆก็ได้ ถึงจะอายุน้อยกว่านะคะ แต่ก็ดูเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบนะคะ เขามาพร้อมกับราชาไม้เท้าแล้วก็10เหรียญ เหมือนกับว่าไม่ได้มีช่องว่างระหว่างวัยระหว่างคนโสดชาวพฤษภนะ ตัวนี้นะคะ เหมือนคุณกับเขาเข้ากันได้ แล้วก็เหมือนมุ่งมั่นนะคะ ที่จะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ได้มาแต่งงาน สร้างความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมั่นคงร่วมกันนะคะ คุณอาจจะคิดถูกแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคนใหม่ของคุณเป็นคนที่จริงจังกับคุณ คุณก็เลือกคนใหม่นะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ เหมือน สร้างหลักฐานสร้างครอบครัวตรงเนี้ยมันมีสูงนะคะ10เหรียญตรงนี้โอเค อันนี้เป็นเรื่องราวความรักของคนโสดชาวพฤษภนะคะ นี้มาดูให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง คนที่มีคู่อาจารย์ดูให้แล้วนะคะ คนมีคู่ดีนะคะ ดูในพื้นดวงไปแล้ว ย้อนกลับไปดูนะ ถ้าฟังไม่ทัน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณได้ไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ ชาวลัคนาราศีธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็มีไพ่ของ10ถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามาพร้อมกับอะไร 10ถ้วยมาพร้อมกับเมจิกเชียนนะคะ ราชาถ้วยค่ะ แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุไฟก็มานะคะ เมษสิงห์ธนู 6เหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ จะรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับแอบคบแอบคุยแอบชอบหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วในช่วงเวลานี้เหมือนมีปาฏิหาริย์ดีๆนะคะ หรือเป็นรักทางไกลรักออนไลน์ที่อาจจะยังไม่ได้มีสถานะมานะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณคุยกัน แล้วมันคลิกกันมากๆนะคะ มันเริ่มมีความหวัง มันเริ่มแบบดูมีความจริงจังมากขึ้น เพราะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับคุณสองคนน่ะเริ่มคุยกันจนเหมือนกับ มันมองไปถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นการสร้างครอบครัวร่วมกันนะ มันก็เลยเกิด สี่ไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นสร้างสถานะนะคะ ขึ้น status ว่ามีแฟนแล้วเป็นแฟนกันแล้ว ขอเป็นแฟนกันแล้วก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เหมือนกับคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ อาจจะยังไม่เคยเจอกันนะคะ แต่ว่าคุยกันแล้วแบบมันคลิกมากๆก็ได้นะคะ เหมือนเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีความเข้าอกเข้าใจปลอบใจเรานะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เรามีใครสักคนที่เหมือนกับเป็นที่พึ่งทางใจนะ10ถ้วยนะคะ เป็นคนที่อยากที่จะวางแผนสร้างครอบครัวด้วยกันในอนาคตนะคะ เหมือนกับในช่วงเวลานี้อาจจะมีการให้โอกาสนะคะ มีการ หรือคนรักของคุณอาจจะส่งเงินมาช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะเหมือนเขาอาจจะอยากให้คุณสร้างอะไรบางอย่างรอเขาก็ได้ หรือเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ เด็กถือเหรียญคนนี้นะคะ ให้คุณทำอะไรบางอย่างเพื่อรอเขาก็ได้นะ รอที่จะได้มาพบกัน รอที่จะได้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเริ่มต้นชีวิตร่วมกัน หรือว่าบางคู่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของเดินทางมาหากันได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกเลยก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าตรงนี้นะ เพราะว่าเหมือนกับมีการให้โอกาสดีๆต่อกันในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจน แต่ว่าจะได้ชัดเจนแล้วนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนมิถุนายนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะกับไพ่ทาโร่ เอ้ยไม่ใช่กับไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าเขาอยากแนะนำอะไรกับชาวพฤษภบ้างนะคะ Great Achievement นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ หลังจากคุณพยายามฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้ว ความสำเร็จที่มันเข้ามา มันยิ่งใหญ่ มันหอมหวานมากๆนะคะ ชาวพฤษภน่าจะมีการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง หรือได้รับเสียงชื่นชมจากคนรอบข้างของคุณนะ Angels of Four Directions นะคะ คุณได้ Magician แล้วคุณได้ไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ เพราะนั้นเป็นช่วงเวลาที่บางคนอาจจะต้องรับผิดชอบงานอะไรมากมายหลายอย่าง แต่คุณก็สามารถที่จะเอาอยู่ได้นะคะ ชาวพฤษภ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกหนึ่งใบนะคะ Playing it safe นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หลังจากผ่านงานหนักๆมาแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะพักผ่อน คุณไปชาร์จแบตนะคะ ไปท่องเที่ยวที่สวยๆนะคะ ไปอยู่ในสถานที่ที่คุณไปแล้วรู้สึกแฮปปี้นะคะ ไปเล่นในสวนสนุกก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกจิตใจเบิกบานมากขึ้น แล้วก็คลายจากภาระอะไรบางอย่างที่คุณแบกไว้มาตลอดนะคะ เพราะนั้น มันสำเร็จแล้วก็เบาลงไปเยอะเลยนะคะสำหรับชีวิตของชาวพฤษภนะ เพราะนั้นตรงนี้ไปชาร์จแบตก่อนแล้วกลับมาเพื่อสู้ใหม่นะคะ ในเดือนต่อๆไป ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ